เข้าสู่ช่อง khun kanya ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงอีพิด่างขาวค่ะ เพื่อนๆเราซื้ออีพิด่างขาวมา3ต้นไซส์เท่ากันเลยค่ะเพื่อนๆปรากฏว่าต้นเนี้ยเราใส่เสาให้เขาโตดีค่ะเพื่อนๆต้นนี้เพิ่งใส่ทีหลัง ไม่สวยเลยค่ะเพื่อนๆและต้นนี้ก็ ใส่กระถางแบบนี้กับเสาแบบนี้ไม่ค่อยสวยเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน เราเลยว่าไหนๆมันก็ไม่เนี่ย มันเกิดจากอะไรก็ไม่ทราบค่ะเพื่อนๆมันไม่ออกใบค่ะสองต้นเนี้ย ส่วนต้นนี้ออกใบแต่ก็ถือว่าเล็กเราก็เลยจะทำการตัดแล้วก็ จะลองทำการตัดเราใช้นี่ตัดเลยนะคะเพื่อนๆเราทำแบบบ้านๆเลยนะคะ ตัดดูสิ แล้วจะเอามาปลูกลงกระถางนี่ค่ะเพื่อนๆดูว่าเขาจะเป็นไงบ้างนะคะเพื่อนๆนี่ทำครั้งแรกเหมือนกัน เฮ้ยต้นนี้น่าจะยังตัดไม่ได้เอาต้นเดียวก่อนแล้วกันค่ะเพื่อนๆทุกคน เราก็นี่เตรียมวัสดุปลูกไว้แล้วค่ะเพื่อนๆกากมะพร้าวสับ ผสมเพอร์ไลท์ค่ะเพื่อนๆเราก็จะลองตูดด้วย กากมะพร้าวค่ะเพื่อนๆทุกคน เนี่ยเราก็จะปลูกอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆดูกันนะคะว่าหลังจากปลูกไปแล้วเขาจะเป็นยังไงบ้างเขาจะออกดอกยอดออกใบไหมคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวถ้ามันเจริญเติบโตยังไงอะค่ะ เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ ปลูกง่ายๆแบบบ้านๆเลยนะคะเพื่อนๆทุกคน โดยส่วนตัวก็จะเอามือเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน เสร็จแล้วก็จะทำการรดน้ำนะคะเพื่อนๆทุกคน เราจะมาดูว่าผ่านไปแล้วเขาจะโตได้ไหมนะคะเพื่อนๆเอาเนี่ยค่ะเสร็จเรียบร้อยนะเราปลูกง่ายๆก่อนค่ะเพื่อนๆไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวถ้ามันรอดยังไงเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ Have a nice day ค่ะ